เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันอีกแล้วครับคันนี้ HONDA Accord นะครับ Accord ปี 2002 สดได้ผ่อนได้ด้วยสำหรับท่านที่ไม่ต้องการใช้เงินก้อนครับคันนี้ตอบโจทย์เลย สามารถผ่อนได้นะครับ เป็น Accord ปี 2002 ครับ สีดำเงาฉ่ำครับ เงาแวบเลยครับคันนี้เป็นตัวท็อปสุดเล่มเอกสารชุดโอนครบภาษีไม่ขาดนะครับ ผ่อนแบบไม่เช็คเครดิตกันเลย ขายเงินสดอยู่ที่ 99,000 บาทครับ จัดไฟแนนซ์ 109,000 บาทนะครับ ดาว 19,000 บาทไม่เช็คเครดิตนะครับ ติดแบล็คลิสต์ก็ผ่อนกันได้ ตัวท็อปสุดครับ เครื่องเบนซิน 2,300 ซีซี เครื่องดีเกียร์ดี ใช้งานได้ปกติเลย ความร้อนสบาย ไม่มีปัญหาครับ ความร้อนไม่ขึ้น วิ่งทางไกลได้เลย เกียร์ออโต้สมบูรณ์ พวงมาลัย เพาเวอร์ ใช้น้ำมันล้วนๆเลยครับ ไม่เคยแก๊ส สีสวยเงา สีเต็มนะครับ สีเต็มเลย สีสวย สีเต็มร้อยครับ ไม่เคยชนหนัก เบรก ABS ครับ AIRBAG มี ภายในก็สวยครับ เบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ สุดคุ้มนะครับ ผ่อนได้ด้วย สนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วย มีรถสวยราคาถูกให้ได้เลือกกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ตัวเลือกใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย ตอนนี้ก็รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับคันนี้ นะครับเบาะคนขับปรับไฟฟ้าครับ ภายในสวย แอร์เย็นฉ่ำ สู้แดดได้สบาย แอร์ดัง เพลงเพราะ ยังไงครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ กระจกไฟฟ้ากระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าด้วย เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างยังดีครับ ไม่ดัง เลี้ยวสุดก็ไม่ดังครับ เลี้ยวซ้ายไม่ดังครับ เลี้ยวขวามีดังบ้างนิดหน่อยนะครับ ล้อแม็กรอ เล่มเอกสารชุดโอนครบโดยรวมแล้วก็พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ พิกัดดูรถอยู่แถวพระราม 2 ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วย มีรถสวยราคาถูกให้ได้เลือกกันประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ตัวเลือกใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ